สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ ตามคำเรียกร้องซึ่งกระแสเรียกร้องหนักมากจริงๆนะคะสำหรับซีรีส์เวตาลเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยติดตามกันอยู่แล้วก็แบบโอ้โหคนโวยวายกันเยอะจริงๆว่าแบบว่าอย่าดองนะอย่าดองเพราะว่าในซีรีส์เวตาลนี่วิวไม่ได้สัญญาไว้แน่นอนว่าจะมาสัปดาห์ละครั้งเหมือนซีรีส์รามเกียรติ์ใช่ไหมคะแต่ไม่เป็นไรนะคะถ้าเป็นไปได้จะพยายามไม่ดองนะคะจะมาเรื่อยๆอย่างไรก็ตามค่ะขอออกตัวล่วงหน้าไว้นิดนึงนะคะสำหรับใครที่เป็นคนชอบฟังคลิปยาวๆแบบ 15-20 นาทีคลิปนี้น่าจะสั้นนิดนึงค่ะเพราะว่านิทานเวตาลเรื่องที่2เนี่ยนะคะเนื้อหาค่อนข้างสั้นค่ะแต่ว่าจะแสดงถึงปรัชญาการใช้ชีวิตแบบฮินดูเช่นเดิมนะคะแหมพูดถึงตรงนี้เชื่อว่าหลายคนติดตามวิวครบทุกช่องทางแล้วนะคะส่วนใครยังไม่ได้ติดตามอย่าลืมติดตามวิวให้ครบทุกช่องทางนะคะจะได้รู้ทุกครั้งเลยที่วิวมีคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะเพราะบางทีมันอาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบหลายคนไม่คิดว่าวิวจะเล่าก็เป็นไปได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook Twitter Instagram แต่ละช่องทางเนื้อหาไม่เหมือนกันเลยนะคะโอเคไม่ต้องเว่นเวอร์ไปไกลนะคะพร้อมที่จะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังนิทานเวตาลกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องนิทานเวตาลนะคะขอย้ำอีกครั้งค่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ไปเพื่อไปสอบเพราะว่าเรียนตอนม.ปลายเป็นหนังสืออ่านนอกเวลาหรือว่าเป็นหลักสูตรบังคับขอย้ำอีกครั้งว่าเวอร์ชั่นที่วิวกำลังจะเล่าอยู่ตอนนี้คือเวตาลปัญจวิงศตินะคะเล่มนี้นิทานเวตาลฉบับสมบูรณ์25เรื่องของศาสตราจารย์ดร.ศักดิ์ศรี แย้มนัดดานะคะในนี้จะมีทั้งหมด25เรื่องแล้วก็เนื้อหาภายในแปลมาจากเวอร์ชันที่เป็นอักษรเทวนาครีนะคะซึ่งแตกต่างจากเวอร์ชันที่ทุกคนเรียนกันตอนม.ปลายที่จะมาจากเล่มนี้นิทานเวตาลพระนิพนธ์กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์หรือว่านมส.นะคะที่เป็น100หนังสือดีที่คนไทยควรอ่านนะคะอันนี้ถึงแม้ว่าเนื้อหามันจะคล้ายๆกันแต่ว่ามันเป็นคนละสำนวนแปลและแปลห่างกันหลายปีมากๆแล้วก็อันนี้แปลจากเวอร์ชันภาษาอังกฤษอีกทีนึงดังนั้นเนื้อหามันจะมีความบิดเพี้ยนอะไรกันต่างๆนานาพอสมควรค่ะถ้าจะไปสอบอ่านเองซ้ำอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะทุกคนแล้วก็เวอร์ชันนี้มีแค่10เรื่องนะคะโอเคค่ะเข้าเรื่องนิทานเวตาลตอนที่2กันดีกว่าค่ะนิทานเวตาลตอนที่2นี่นะคะก็เปิดเรื่องมาเหมือนกับตอนแรกเลยค่ะคือหลังจากเหตุการณ์นิทานเวตาลในคลิปที่แล้วที่พระเจ้าวิกรามาทิตเนี่ยเผลอตอบคำถามเวตาลไปอาจจะไม่เผลออาจจะตั้งใจตอบหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะคะทำให้เวตาลหัวเราะฮ่าๆขึ้นมาแล้วก็หลุดลอยจากบ่าของพระเจ้าวิกรามาทิตกลับไปเกาะกิ่งอโศกกิ่งเดิมเนี่ยนะคะพระเจ้าวิกรามาทิตก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็เดิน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 ไปหยิบศพเวตาลกลับมาอีกรอบค่ะซึ่งตรงนี้นะคะถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมพระเจ้าวิกรามาทิตจะต้องไปเอาศพที่มีเวตาลสิงอยู่ก็ไปดูได้ที่คลิปนี้นะคะเคยเล่าไว้แล้วเป็นสรุปรวมจักรวาลทั้งหมดของนิทานเวตาลนะคะอ่ะหลังจากที่พระเจ้าวิกรามาทิตไปได้ตัวเวตาลกลับมาค่ะแล้วก็เอาเวตาลพาดบ่าตั้งท่าจะเริ่มเดินต่อไปอยู่ดีๆเวตาลก็บอกว่าโอ้ราชาคืนนี้มันช่างยาวนาน
ทำไมคืนนี้มันช่างยาว
ไม่นะคะทุกคนไม่ใช่เพลงนั้นโอเคไหมเราจะไม่เล่นมุกอะไรแบบนั้นนะคะเวตาลก็บอกค่ะว่าโอ้ราชาคืนนี้มันช่างยาวนานเหลือเกินถ้าเราจะเดินข้ามป่าช้ากันไปเงียบๆเป็นระยะทางยาวไกลมันก็อาจจะน่าเบื่อไปนิดนึงเดี๋ยวข้าเล่านิทานให้ฟังดีกว่าท่านจะได้ฟังเพลินๆระหว่างที่เรากำลังเดินไปด้วยกันนะจ๊ะ ว่าแล้วนะคะเวตาลก็เริ่มเล่านิทานขึ้นมาค่ะซึ่งเนื้อหานิทานเนี่ยเล่าไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะคราวนี้ไม่ใช่เรื่องราวของกษัตริย์ละเป็นเรื่องราวของครอบครัวพราหมณ์ครอบครัวหนึ่งค่ะคือมีพราหมณ์อยู่คนนึงเนี่ยนะคะเป็นพราหมณ์ที่อาจจะเคร่งมนต์หรือไม่เคร่งมนต์หรืออะไรก็ตามแต่เขาไม่ใช่ตัวละครหลักของเรื่องเรื่องนี้ค่ะตัวละครหลักของเรื่องเรื่องนี้คือลูกสาวของพราหมณ์คนนี้นี่เองลูกสาวของพราหมณ์คนนี้นะคะมีชื่อว่านางมันทารวดีเป็นผู้หญิงที่สวยมากเขาบอกว่าสวยจนแบบไม่รู้จะบรรยายยังไงสวยเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญสวยเหมือนกับว่าเป็นงานรังสรรค์ขึ้นมาของพระพรหมคือรู้กันใช่ไหมว่าพระพรหมเป็นผู้สร้างคือพระพรหมเนี่ยคือผู้ที่สร้างทุกอย่างในจักรวาลใช่ป่ะแล้วเขาบอกว่านางมันทาวดีเนี่ยสวยเหมือนกับว่าพระพรหมเนี่ยลงมาสร้างนางด้วยมือของพระองค์เองเลยสร้าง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 ขึ้นมาแล้วก็หลงลืมทุกสิ่งอย่างในโลกไปหมดก็เลยเหลือแต่สิ่งนี้ที่สวยที่สุดในโลกนี่คือความเปรียบแบบสันสกฤตนะคะเขาจะชอบเปรียบว่าสวยด้วยแบบฝีมือผู้สร้างของพระพรหมนะถ้าเราไปดูนางมัทนาจากมัทนาพาธาก็จะเห็นว่ามีความเปรียบเหมือนกันใช่ปะที่บอกว่าเพราะว่าสาวที่สวยจริงๆในวรรณคดีสันสกฤตเนี่ยคือฝีมือการสร้างของพระพรหมแบบ literally เนาะนั้นก็แบบเปรียบเหมือนประมาณนั้นค่ะเรียกได้ว่านางมันทารวดีเนี่ยสวยมากสวยจนแบบไม่รู้จะสวยยังไงนะคะซึ่งความสวยของนางเนี่ยก็ก่อให้เกิดปัญหาขึ้นค่ะแน่นอนมีคนสวยก็ต้องมีคนอยากแต่งงานด้วยใช่ไหมคะปรากฏว่านางเนี่ยฮอตไม่ใช่เล่นเลยนะคะมีพราหมณ์ถึง3คนด้วยกันค่ะมาสู่ขอนางพร้อมกันคือในสมัยโบราณความประหลาดก็คือเวลามาจีบเนี่ยเขาไม่ใช่แบบว่ามานั่งจีบกันอะไรอย่างนี้แล้วก็เอ้ยฉันชอบคนนี้ฉันไม่ชอบคนนั้นฉันไม่ชอบคนนู้นอะไรอย่างนี้แล้วก็แต่งงานกันใช่ไหมคะแต่ว่าอันเนี้ยเข้ามาสู่ขอเลยเขาจะดูแบบชาติตระกูลดูนิสัยใจคอดูอะไรบังเอิญว่าพราหมณ์หนุ่มทั้ง3คนเนี่ยชาติตระกูลดีหน้าตาดีการศึกษาดีอะไรดีหมดเลยนะคะทั้ง3คนนางมันทารวดีก็เลือกไม่ถูกพ่อของนางมันทารวดีก็เลือกไม่ถูกแถมบังเอิญกำหนดเงื่อนไขไปข้อนึงค่ะคือพราหมณ์ทั้ง3คนเนี่ยนะประกาศตัวเลยประมาณว่าไม่ฉันชอบผู้หญิงคนนี้มากถ้านางไม่ได้แต่งงานกับฉันฉันจะฆ่าตัวตายและทั้ง3คนประกาศตัวเหมือนกันหมดเลยทีนี้พ่อก็แบบอุ๊ยตายแล้วเสียดายอะคือนี่ก็เป็นคนที่ดีคนนึงนี่ก็เป็นคนที่ดีคนนึงนี่ก็เป็นคนที่ดีคนนึงถ้าปล่อยให้ตายไปเพราะลูกของเรานะโอ้โหเสียดายแย่เลยเดี๋ยวเขาจะฆ่าตัวตายแล้วแบบเราจะเสียคนดีๆในโลกไปอ่ะก็เลยไม่ยกให้ใครเลยนะคะพราหมณ์ทั้ง3คนนะคะก็ไม่ยอมกลับบ้านค่ะตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ทำนู่นทำนี่ก็แก๊กๆไปเรื่อยรอว่าวันไหนที่นางมันทารวดีจะเลือกหรือว่าวันไหนที่พ่อของนางมันทารวดีเนี่ยจะเลือกว่าจะยกให้ใครนะคะปรากฏว่าไม่ต้องเลือกค่ะเพราะว่าอยู่ไปอยู่มานะคะนางมันทารวดีป่วยนางก็ป่วยนะคะป่วยไปป่วยมาทนพิษไข้ไม่ไหวตายอ้าวตายซะอย่างนั้นเลยซึ่งทำให้ทุกคนเนี่ยเสียใจมากเพราะแบบเฮ้ยคือนางแบบสวยมากคือแบบฉันอยากได้คนนี้สวยและเพียบพร้อมนะคะพราหมณ์ทั้ง3คนก็เลยมีการจัดการศพนางร่วมกันค่ะโดยการเชิญนางเนี่ยเข้าไปที่ป่าช้านะคะแล้วก็จับขึ้นเชิงตะกอนแล้วก็เผาศพเผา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 ไปเรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นเส้นทางของพราหมณ์ทั้ง3คนก็แยกจากกันนะคะพราหมณ์คนแรกค่ะด้วยความที่รักนางมันทารวดีมากรู้สึกว่าฉันทนอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีนางฉันอยากใช้ชีวิตร่วมกับนางทุกวันดังนั้นก็เลยเอาเถ้าจากการเผาศพนางต่างๆเนี่ยมาทาตัวทาไป ปึดปึดปึดแล้วก็สร้างกระท่อมขึ้นมาหลังนึงค่ะบริเวณตรงที่เผาศพของนางครอบเชิงตะกอนเลยนะปึ๊บขึ้นมาแล้วก็เอาขี้เถ้าของนางเนี่ยโปรยที่นอนโปรยโปรยโปรยแล้วก็นอนอยู่ตรงนั้นบำเพ็ญตบะทุกวันหากินด้วยการเหมือนแบบกึ่งๆเป็นนักบวชอะก็ไปขออาหารกินบ้างอะไรบ้างเรียกได้ว่าใช้ชีวิตกับขี้เถ้าของนางไปเรื่อยๆค่ะส่วนพราหมณ์คนที่2นะคะอยากให้นางสะอาดบริสุทธิ์รู้กันใช่ไหมคะว่าตามความเชื่อของอินเดียเนี่ยแม่น้ำคงคาถือเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามที่ลงไปอยู่ในแม่น้ำคงคาจะเหมือนการชะล้างบาปดังนั้นนี่เป็นที่มาที่ทำให้ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะคือเวลาใครตายเขาจะไปเผาศพใกล้ๆแม่น้ำคงคาแล้วเขาก็จะเอาอังคารเนี่ยหรือว่าพวกเศษกระดูกที่เหลือเนี่ยลอยไปในแม่น้ำคงคาเพราะเชื่อว่าจะแบบว่าล้างบ่งล้างบาปแล้วก็ไปสู่สวรรค์อะไรทำนองนี้นะคะตามความเชื่อของฮินดูพราหมณ์คนนี้ค่ะก็อยากให้นางเนี่ยได้ดีอยากให้นางแบบว่าสะอาดบริสุทธิ์ปราศจากบาปอยากล้างบาปให้นางก็เลยเอาอังคารของนางต่างๆเนี่ยนะคะออกเดินทางไปค่ะแล้วก็เอาอังคารเนี่ยลอยไปในแม่น้ำคงคาปุ๊บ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 ส่วนพราหมณ์คนที่3ค่ะไม่ได้เอาอะไรจากนางไปแต่ว่าแบกหัวใจที่สลายของตัวเองเนี่ยออกจาริกแสวงบุญไปเรื่อยๆก็เดินทางไปเดิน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 ทางไปที่ต่างๆนะคะปรากฏว่าพราหมณ์คนที่3นะคะก็จาริกแสวงบุญไปจนถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะซึ่งปกติแล้วตอนนี้เขายังชีพด้วยการขออาหารคนกินใช่ไหมคะเขาก็ไปขอพักอยู่กับบ้านแห่งหนึ่งแล้วก็ขออาหารกินค่ะเจ้าของบ้านเนี่ยก็เป็นพราหมณ์อีกคนหนึ่งเหมือนกันซึ่งพราหมณ์คนนี้มีเมียแล้วก็มีลูกเด็กค่ะระหว่างที่กำลังกินข้าวกินนู่นกินนี่อยู่นะอยู่ดีๆลูกที่เด็กๆเนี่ยก็ร้องไห้ร้องแบบเอ๊ะ นึกสภาพเด็กร้องไห้ไม่หยุดอะน่ารำคาญนะน่ารำคาญมากนะคะเหมือนแบบเราขึ้นเครื่องบินแล้วเด็กร้องตลอดเวลาดังนั้นแม่ของเด็กนะคะทนไม่ได้ทำยังไงเด็กก็ไม่เงียบแม่ก็เลยจับลูกขึ้นมาค่ะแล้วก็มีกองไฟจุดอยู่แถวนั้นใช่ไหมบ้านพราหมณ์เนี่ยมันมีกองไฟอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาจะต้องมีจุดไฟบูชานู่นนี่นั่นกันแม่ของเด็กจับเด็กขึ้นมานะคะโยนลงกองไฟปึ๊บเด็กไหม้เป็นจุนเลยนะคะเป็นเถ้าถ่านเลยซึ่งทำให้พราหมณ์ที่แบบจาริกแสวงบุญมาเนี่ยกินข้าวอยู่นึกสภาพแบบเรานั่งกินข้าวอยู่แล้วเจ้าของบ้านเอาลูกตัวเองโยนใส่กองไฟอ่ะพราหมณ์แบบโอ้ my god นี่เราเข้ามาอยู่ในบ้านของอะไรเนี่ยพราหมณ์โวยวายขึ้นมาทันทีแบบข้าไม่กินแล้วข้าหลงมาอยู่ในหมู่บ้านกินคนฆ่าลูกนี่มันบ้านของรากษสะชัดๆฉันรับไม่ได้โอ้ยน่ากลัวจังเลยฉันจะไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ปรากฏว่าพราหมณ์ที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะก็บอกว่าหยุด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 อย่าเพิ่งดราม่าใจเย็นนะจ๊ะท่านไม่ต้องห่วงคือจริงๆแล้วบ้านเราอ่ะมีมนต์ชุบชีวิตเดี๋ยวข้าชุบชีวิตลูกข้ากลับขึ้นมาให้ดูเลยก็ได้ที่แม่เขากล้าโยนอ่ะเพราะรู้ว่าชุบชีวิตลูกได้ดังนั้นพราหมณ์เจ้าของบ้านนะคะก็ไปเก็บขี้เถ้าที่เป็นลูกตัวเองเนี่ยมารวมกันแล้วก็โปรยใส่ไฟค่ะโปรยโปรยโปรยแล้วก็ท่องมนต์ยังท่องไปท่องมาลูกนะคะก็ผุดขึ้นมาจากกองไฟเหมือนเดิมทุกสิ่งอย่างเลยทำให้พราหมณ์ที่เดินทางมาเนี่ยก็ตกใจมากก็แบบโอ้ของดีของดีอ่ะปรากฏว่าคืนนั้นนะคะพราหมณ์ก็พักแรมอยู่ที่บ้านหลังนี้ค่ะหลังจากที่เจ้าของบ้านอะไรหลับหมดบ้านแล้วเนี่ยนะคะคิดว่าพราหมณ์จะทำยังไงคะในบ้านที่มีมนต์ที่ชุบชีวิตคนตายที่เหลือแต่เถ้ากระดูกได้แน่นอนค่ะพราหมณ์คนที่3นี้นะคะก็เลยไปขโมยหนังสือที่จดมนต์ไว้เนี่ยนะคะแล้วก็หนีออกจากบ้านไป รีบเดินทางกลับมาที่หมู่บ้านที่เป็นบ้านเกิดของนางมันทารวดีค่ะมาถึงบังเอิญว่าพราหมณ์คนที่2เนี่ยนะคะเพิ่งกลับจากแม่น้ำคงคาพอดีก็มารายงานว่าข้าเอานางไปลอยอังคารลงในแม่น้ำคงคาแล้วนะตอนนี้นางสะอาดบริสุทธิ์ปราศจากบาปแล้วต่างๆนานานะคะปรากฏว่าพราหมณ์คนที่3ค่ะบอกหยุดทุกคนหยุดดราม่าเดี๋ยวนี้ข้าไปได้ของดีมาข้าสามารถชุบชีวิตนางเป็นที่รักของพวกเรากลับมาได้แต่พราหมณ์หนึ่งเจ้าอ่ะมีเถ้ากระดูกของนางอยู่ใช่ไหมแล้วเจ้านอนคลุกอยู่เนี่ยแล้วเจ้าก็โปรยกระดูกของนางอยู่บนที่นอนรื้อกระท่อมรื้อกระท่อมรื้อเร็วพราหมณ์คนที่1นะคะก็รื้อกระท่อมรื้อทำให้เถ้ากระดูกของนางเนี่ยตกลงบนพื้นบริเวณนั้นนะคะเสร็จแล้วค่ะพราหมณ์คนที่3ก็จัดการจุดไฟขึ้นมาจุดไฟจุดไฟแล้วก็สวดมนต์สวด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 ทำให้นางมันทารวดีเนี่ยฟื้นขึ้นมานะคะแล้วก็เดินออกมาจากกองไฟค่ะแต่มีความแตกต่างจากเดิมนิดนึงคือนางสวยขึ้นแล้วนางมีความผ่องใสขึ้นน่าจะเป็นเหตุมาจากที่นางได้อาบน้ำจากแม่น้ำคงคาแล้วคือล้างบาปแล้วประมาณนั้นนะคะปัญหาก็คือพอนางฟื้นขึ้นมาปัญหาดั้งเดิมก็เลยกลับมาอีกครั้งนางจะแต่งงานกับใครพราหมณ์ทั้ง3คนนะคะก็มีการทุ่มเถียงกันใหญ่โตพราหมณ์คนที่3นะคะก็บอกว่านี่นางต้องแต่งงานกับฉันสิถ้าฉันไม่ไปได้มนต์บทนี้มาถ้าฉันไม่สวดมนต์บทนี้เนี่ยนะไม่มีทางเลยที่นางจะฟื้นกลับมาดังนั้นนางต้องเป็นของฉันส่วนพราหมณ์คนแรกนะคะก็บอกว่าไม่จริงอะต่อให้แกได้มนต์มาถ้าฉันไม่เก็บเถ้ากระดูกของนางไว้ถ้าเถ้ากระดูกของนางไม่ได้นอนคลุกอยู่กับตัวฉันนางก็ไม่มีวันฟื้นขึ้นมาส่วนพราหมณ์คนที่2นะคะก็บอกว่าแม่อยากได้อะเพราะว่านางสวยขึ้นใช่ไหมล่ะไม่รู้หรอว่าถ้าฉันอะไม่เอาอังคารของนางไปลอยที่แม่น้ำคงคาเนี่ยนะนางก็ไม่ออกมาผ่องใสปราศจากบาปขนาดนี้หรอกนางต้องเป็นของฉันสิจากเรื่องราวนี้ทั้งหมดนะคะเวตาลก็ถามพระเจ้าวิกรมาทิตย์ค่ะว่าโอราชาผู้ยิ่งใหญ่ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ทรงปัญญาท่านคิดว่านางมันทารวดีควรจะแต่งงานกับใครนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าด้วยความฉลาดของพระเจ้าวิกรมาทิตย์พระเจ้าวิกรมาทิตย์ก็จะต้องตอบคำถามอย่างทันทีนะคะซึ่งเดี๋ยววิวจะไปเฉลยให้ฟังตอนท้ายคลิปค่ะสำหรับตอนนี้ลองเดากันก่อนไหมคะสำหรับใครที่ไม่เคยอ่านว่าใครคือคนที่ควรจะได้แต่งงานกับนางมันทารวดีที่สุดค่ะลองคอมเมนต์คุยกันมาด้านล่างนะคะว่าใครและทำไมนะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะจากคำตอบของพระเจ้าวิกรมาทิตย์นะคะพระเจ้าวิกรมาทิตย์บอกว่าคนที่ควรจะได้แต่งงานกับนางมันทารวดีที่สุดคือพราหมณ์คนที่1ที่เอาเถ้ากระดูกของนางมานอนกอดไว้นี่แหละค่ะถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าตามความเชื่อของฮินดูเนี่ยมันมีเรื่องภาระหน้าที่เรื่องว่าแบบใครตำแหน่งไหนควรจะทำอะไรค่อนข้างแน่นนะคะอย่างพราหมณ์คนที่3เนี่ยนะคะที่เป็นคนสวดมนต์ทำให้นางฟื้นขึ้นมาจากความตายเนี่ยพระเจ้าวิกรมาทิตย์บอกว่าหน้าที่ของเขาคือหน้าที่ของบิดาหรือหน้าที่ของพ่อนะคะที่จะให้กำเนิดที่จะช่วยเหลือลูกที่จะอะไรแบบนี้นะคะส่วนพราหมณ์คนที่2เนี่ยคือคนที่เอากระดูกของนางไปลอยอังคารในแม่น้ำคงคานั่นคือหน้าที่ของลูกที่จะทำบุญให้กับเถ้ากระดูกของพ่อแม่หลังจากพ่อแม่ตายจากไปนะคะในขณะที่พราหมณ์คนแรกค่ะไม่ว่านางจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามจะทุกข์หรือจะสุขเขากลับอยู่ร่วมกับนางจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตนะคะก็คือต่อให้เป็นเถ้ากระดูกแล้วก็ยังเอามาอยู่กับตัวเองก็คือร่วมทุกข์ร่วมสุขเคียงบ่าเคียงไหล่แล้วก็ไม่ทิ้งไปไหนไม่รังเกียจไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะดังนั้นพราหมณ์คนแรกจึงเป็นคนที่ควรจะได้แต่งงานกับนางมันทารวดีตามความเห็นของพระเจ้าวิกรมาทิตย์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ